และนี่คือ SC Sport Day สองพันยี่สิบสาม ครับ Thriving Together ยี่สิบ ปี เอส ซี ร่วมมือกัน คือพลังของอนาคต
เราทุกคนเนี่ยน่าจะทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อยมา สาม ไตรมาส บริษัทก็มีความตั้งใจ อยากจะให้เราได้พักสักวันหนึ่งชาร์จพลังกันก่อนเข้าถึงโค้งสุดท้าย เพื่อจะได้บรรลุเป้าหมายหลาย ๆ อย่างที่พวกเราตั้งใจกันไว้ ก็มาเติมพลังกันวันนี้ วันนี้ก็เป็นวันที่สนุกกันให้เต็มที่นะครับ อยากให้ทั้งผ่อนคลาย อยากให้สนุก อยากให้สุขภาพดีนะครับ แล้วก็อยากให้มีความสามัคคีกัน ก็เปิดงาน SC Sport Day สองพันยี่สิบสาม ครับ
เราจะปล่อยพลังกันพร้อมกันนะฮะ สาม สอง หนึ่ง นะครับ
อย่ากลัวที่จะต้องเปลี่ยน เพียงแค่ลองเปิดใจ จะทำให้ดีกว่านั้นเพื่อก้าวไป
อย่ากลัวที่จะต้องเสี่ยง เพียงแค่ลองฝ่าฟัน ทำไปตามฝันที่ตั้งใจ
บอกตัวเองจะไม่ท้อใจ ทางจะยาวไกลแค่ไหน ทะยานดังใจเพื่อไป ถึง สกายได้ ทำในสิ่งที่ใจต้องการเรียนรู้เพื่อไปจนสุดทางหนทางจะไกลเท่าไรไม่กลัวไม่ถอยสกายได้ ทำในสิ่งที่ใจต้องการเรียนรู้เพื่อไปจนสุดทางโบยบินด้วยกันทะยานไปสู่จุดหมาย
ก้าวไปข้างหน้าย่ำพื้นพระสุธากระโดดขึ้นบนฟ้า จับมือกันมาพร้อมเหินเวหาเปิดตามองสิ่งใหม่ ใจความสำคัญคือเป้าหมาย มุ่งมั่นพุ่งชนบุกเข้าใส่ทะยานสู่สิ่งใหม่ไปกับหัวใจรวมไว้เป็นหนึ่งเดียวกัน ท้องฟ้ากว้างใหญ่ไม่เคยหวั่นไหวหัวใจเราใหญ่กว่า หมอกเมฆแน่นหนาเราพร้อมที่จะฝ่าฟันไปให้ถึงจุดหมายรวบรวมความกล้าเปิดใจเข้าหาเดินหน้าสู่สิ่งที่ใช่ มุ่งมั่นสู่ความสำเร็จยิ่งใหญ่พวกเราเอ้าลุย
สิ่งที่ดีกำลังเข้ามา เปิดใจและลงมือไขว่คว้า มุ่งหน้าทะยานก้าวไปให้ถึง สกายได้ ทำในสิ่งที่ใจต้องการ เรียนรู้เพื่อไปจนสุดทางหนทางจะไกลเท่าไรไม่กลัวไม่ถอยสกายได้ ทำในสิ่งที่ใจต้องการ เรียนรู้เพื่อไปจนสุดทางโบยบินด้วยกันทะยานไปสู่จุดหมาย ใน วันนี้ฉันไม่อาจเราบินได้เพียงลำพัง อยากให้เรามีกันและกัน จะจับมือกันไปจนสุดทางสกายได้ ทำในสิ่งที่ใจต้องการ เรียนรู้เพื่อไปจนสุดทางหนทางจะไกลเท่าไรไม่กลัวไม่ถอยสกายได้ ทำในสิ่งที่ใจต้องการ เรียนรู้เพื่อไปจนสุดทางโบยบินด้วยกันทะยานไปสู่จุดหมายสกายได้
ชนะเลิศ Champ of the Champ ในงาน SC Sport Day สองพันยี่สิบสาม ได้แก่เส
สีไหนครับ
โอ้โห คน
ยิ่งใหญ่มาก สีอะไรดีสีอะไรดี
ฟ้าเหลืองฟ้าเหลืองฟ้าเหลือง
สีเหลือง
ขอเสียงกับสีเหลืองด้วยครับ สุดยอดจริง ๆ นะฮะ
ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับที่จัดงานนี้ขึ้นมานะครับ ก็วันนี้ทำให้พวกเราก็ได้ชาร์จแบตเต็มที่นะครับ ขอบคุณทีมงานเลือกสถานที่เลือกกิจกรรมต่างๆ ผมคิดว่าวันนี้ก็เห็นเอ่อรอยยิ้มเห็นความสนุกของทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณพวกเราทุกๆคนที่เต็มที่กับกิจกรรมนะครับ ยิ่งเราเต็มที่เท่าไหร่เพื่อนๆเราก็สนุกกันเท่านั้น ก็ปรบมือให้ตัวเองกันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากเลยจริงๆอ่าก็โค้งสุดท้ายพรุ่งนี้ก็กลับไปลุยงานกันเหมือนเดิมนะครับ กลับสู่ชีวิตจริง
นึกว่าแบบเออนอนสักวันหนึ่งไหม
วันนี้วันนี้พักผ่อนได้วันนี้พักผ่อนได้
โอเค
โอเคครับงั้นปิดงานนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ
ทำในสิ่งที่ใจต้องการ เรียนรู้เพื่อไปจนสุดทางโบยบินด้วยกันทะยานไปสู่จุดหมายสกายได้